ดูในบ้านคึมๆดู อุ้ย เอามาหาคลิปไม่รู้ถ่ายตรงไหนมันสวยตรงนี้ มันสวยรกก็สวยอ่ะ อุ้ยใบไอ้นี้ มันแตกเยอะ นะมุมไหนดี ใบมะขามนี่ไม่ได้ตัดเลย ครึ้มไปหมด รังมดก็มี รังมดก็มี ถึงนกขันนกร้อง ถ่ายมุมนี้มั่ง มุมนู้นหน่อยมุมนี้นิดนึง ไม้กระเท้าใครไม้เท้าฉัน ดูความแห้งแล้งเหี่ยว เหี่ยวแล้ว นี่เห็นไหมนี่2,000นี่1,000ลิ้นมังกรพันไหนก็ไม่รู้ นี่ลิ้นมังกร พัน ไหน สำลีเอ้ย มาแล้วสำลีมาอยู่ลมๆเร็ว ลมๆเร็วเป็นนางแบบให้หน่อยเร็วมาแล้วมาแล้วสาวเล่ สาวแล่ สำลีไปไหนไม่รู้สาวแล่วิ่งไปแล้วนู่นนู่นนู่น นู่นกระโจนไปนู่นแล้ว ดอมดอม อุ้ย ไปออกไปข้างนอกแล้ว อุ้ย ดอมดอมมันนี่เลย ต้นนี้นี่ตะเปียกปลูก หมดแล้วอุ้ยนั่นมันเป็นดอก ดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ้าว มานี่แล้ว มานี่แล้ว โอ้ยมานี่แล้วเยี่ยวอุ้ยนั่งชิงช่องตรงนี้เอง ชิงช่องไหนก็ไม่ชิงช่องมาชิงช่องคำหน้านี่โอ้โห อะไรนี่ ไหนชิงช่องคำหน้านี่เอง มา นี่มา สำลีไปไหนอะ สำลีไปไหนก็ ดู ไปไหนละสำลีไปไหนละ สำลี ที่ไหนหรือเปล่าสำลีเอ้ย สำลี นู่นไปไหมนู่นน่ะมานี่เดียว สำลีมา นู่นว่านะบ้านหลังนั้น สำลีมาโอ้โอ้โอ้ สำลี ลีโอ้โอ้โอ้ นู่นไปหาอะไรบ้านนู่นอยู่ไปโดนยาอยู่โอ้โห ออกมาแล้วก็เที่ยวไกลจริงนะเจ้า ใครไม่หมดยากระเล็ดสำลีโอ้โอ้ ป้า สำลี สำลีมา เร็ว เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อยเรียกสำลี สำลีโอ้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  นู่น นู่นเห็นสำลีไหมนู่น สนนะ เจ้าไปไกลแท้ ให้ออกมาแค่นี้เจ้าไปนู่น โก้ยืนมองอยู่นี่สำลีไป เดี๋ยวถ้าว่าสำลีนี่ ก็อย่าไปนะ สำลี โอ้โอ้โอ้มานี่ นี่มา นี่มาเร็วมามาเออเออ เออเออเออ มา นู่น ไปนู่นมาไปเข้าบ้านโก้พาน้องเข้าบ้านไป ไป โอ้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  โอ้โอ้ไปไกลนะเจ้าเนี่ย ไอ้ตัวนี้เล็บครบเขาว่าเล็บครบเป็นไงเราก็ไม่รู้จัก โอ้ยโอ้ย ไปเข้าบ้าน รถหมาลูกไปดีกว่าเข้าบ้านลูก ไปโก้ยังไม่ไปเลยไหมเนี่ย มามา มาตอนนี้มา มา ตามมาเลย ตามมาเลย อุ้ย ลองที่ไหนอีกแล้วอืดอืดอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย ไปบ้าน ไปบ้านอย่าให้กินนม เสียงนกมันอืดอืดตรงไหนก็ไม่รู้ ทีนี้ก็แค่นี้แหละผาสำลีเข้าบ้านแล้ว